มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพห้องซันนี่ ยูโฟร์สะเทือนใจหนักเปื้อนอุจจาระของสุนัข 18 กรกฎาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านิก ยูโฟร์เพื่อนร่วมวงของซันนี่ ยูโฟร์ได้แจ้งข่าวร้ายถึงการสูญเสียเพื่อนสนิท ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ พร้อมทั้งบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเพิ่มเติม รายละเอียดตอนนี้ยังไม่ทราบอะไรมากทราบแค่ว่าช็อกในห้องที่คอนโด ยังไงจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ ล่าสุดมีการพูดถึงสภาพห้อง อยู่ในสภาพเปื้อนอุจจาระของสุนัขและแมวนะคะ โดยญาติได้นำไปล้างตัวทำความสะอาดก่อนที่จะย้ายร่างของซันนี่ลงด้านล่างคอนโดค่ะ ทางนี้นะคะซันนี่เสียชีวิตโดยเวลาประมาณ 15:36 นาทีโดยอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งเหตุพบ ชายหมดสติร่างกายซูบผอมมากจนแทบจำไม่ได้ว่าเป็นซันนี่ ยูโฟร์อดีตนักร้องดัง ภายในอาคารศรีวราการ์เด้นตึก 2 ทาวน์อินทาวน์แขวงพลับพลาเขตวังทองหลางกทม จึงไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณซันนี่อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ